กราบนมัสการท่านอาจารย์ครับผมขอขออนุญาตถามเกี่ยวกับเอ่อมิตินะครับพระอาจารย์ครับอ่าใน เอ่อผมอ่าทราบทราบว่าคืออาจจะเคยได้ยินอยู่นะครับว่าอ่าในในภพภูมิมนุษย์เนี่ยมีหลายมิติซ้อนกันอยู่หรือว่าในในมิติของพระอาจารย์ที่พูดถึงเรื่องภพภูมิต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าในในภพภูมิของมนุษย์เองเนี่ยมีมิติซ้อนกันอยู่จริงไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์อย่างเดียว สัตว์ทั่วโลกธาตุสัตว์ที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย มันไม่ได้มีแต่มนุษย์อย่างเดียวมันมีเทวดามีเปรตวิสัยนะมีสัตว์นรกมีเดรัจฉานนะมียักษ์หน้าคนธรรพ์อสูรนะสิ่งเหล่านี้อยู่ด้วยกันเยอะแยะเนี่ยมันจะอยู่กันยังไงอยู่พอพระเจ้าก็บอกเทวโลกเนี่ยใหญ่ไม่มีประมาณมนุษย์ก็ใหญ่ไม่มีประมาณนะโยมดูกาแล็กซี่เนี่ยไปโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากนี่แค่ภพมนุษย์นะอ่าดังนั้นต่างคนต่างใหญ่ไม่มีประมาณขอบจักรวาลมันมีไหมมันไม่มีแล้วมันจะอยู่กันยังไงมันต้องซ้อนกันอยู่แค่นั้นเองเหมือนเราอยู่กับคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะคลื่นเสียงคลื่นแสงก็อยู่กันได้นะใช้ความอาศัยความละเอียดที่ต่างกันนั่นน่ะนะนี่คือระบบของสังคตะระบบที่เวียนว่ายตายเกิดเทวโลกพรหมโลกมนุษย์โลกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่มีอีกระบบหนึ่งซึ่งไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายพระองค์เรียกนิพพานหรืออสังคตะ คุณสมบัติมันจะมีสามอย่างคือณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสองณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อม สามณทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเป็นภาวะหนึ่งเดียวนิ่งสนิทนะและจริงๆภาวะตรงนี้คือภาวะของพวกเราทุกคนแต่เราดันมามีอวิชชามาพอใจภาวะฝั่งนี้เลยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในฝั่งนี้แค่นั้นเองแค่วางอวิชชาความรู้ผิดเห็นผิดปล่อยวางขันธ์ห้าให้ได้กรรมจะหมดไปและเราจะกลับเข้ามาสู่สภาวะเดิมของพวกเราเองคือสภาวะของนิพพานวิมุตติญาณทัศนะนะไม่ต้องตายอีกต่อไปผู้เจ้าต้องการให้เรากลับมาอยู่สภาวะนี้แค่นั้นเองนะ หลักการมีเท่านี้นะไม่มีอะไรนั่นคือเราต้องเข้าไปเห็นโทษของขันธ์ทั้งห้านั่นเองดังนั้นทำไมพระเจ้าจึงบอกให้เห็นโทษของรูปของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันไม่เที่ยงมีความดับต้องเห็นโทษเพื่อต้องการจะปล่อยวางและในภาวะของนิพพานเนี่ยไม่มีมิติอยู่อย่างที่โยมบอกนะมิติเนี่ยกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่ต่างๆพวกเนี้ยจะมีในเฉพาะสิ่งนี้เท่านั้นนะพระเจ้าตรัสว่ายังไงพระองค์บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมเนื่องจากนิพพานเนี่ยบัญญัติอะไรไม่ได้เพราะมันเกิดไม่ปรากฏไม่สามารถบัญญัติได้วิธีในการอธิบายนิพพานพระองค์จึงใช้ ระบบของสังคตะมาอธิบาย สิ่งที่โยมรู้จักทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วบอกว่าสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยไม่มีพระองค์จึงบอกว่าในนิพพานเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมในนิพพานไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มีเวลาโยมถึงนิพพานแล้วโยมไม่สามารถบอกว่านิพพานกว้างเท่านี้มีนะวิมานขนาดนี้อะไรไม่มีไม่สามารถบอกกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่ได้ไม่สามารถบอกงามไม่งามได้ไม่มีนามรูปในนิพพานไม่มีวิญญาณในนิพพานนะทุกอย่างดับสนิทแต่ไม่ได้ขาดศูนย์นะนิพพานเป็นของมีอยู่แต่ไม่ได้ขาดศูนย์นะแต่ความมีอยู่นั้นเกิดไม่ปรากฏแค่นั้นเองเราเคยรู้จักความมีอยู่ว่าเกิดปรากฏตัวตนอัตตาตัวตนเวลาพูดว่าความมีอยู่แล้วเกิดไม่ปรากฏก็เลยงงนะเนี่ยเพราะเราเคยเจอแต่ของที่เกิดปรากฏดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามเกิดปรากฏทั้งนั้นนะโยมเนี่ยกระดาษเนี่ยเกิดปรากฏนะแล้วที่สุดแล้วก็คือมันดับกระดาษถาวรไม่มีหนังสือถาวรไม่มีอาคารถาวรไม่มีดูเมืองราชคฤห์แค่ สองพัน กว่าปีจมอยู่ในดินต้องไปขุดนะบ้านแม่นางวิสาขาบ้านคนโน้นจมอยู่ในดินกันหมดนะเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะอืม
ขอบขอบคุณสำหรับคำตอบครับอาจารย์
อ่าฮะ
พระอาจารย์ครับขอขออนุญาตถามต่อคือจริงๆแล้วที่คำตอบที่พระอาจารย์ ให้มาก็ก็ถ้าถ้าความรู้ที่ผมมีอยู่ก็อาจจะเข้ายังไม่ถึงเท่าไหร่แต่ว่าก็พยายามจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ขออนุญาตสอบถามในส่วนของ ที่ที่เป็น คล้ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนิดหนึ่งครับอาจารย์เกี่ยวกับมิตินะครับเช่นเช่นเกี่ยวกับการเห็นเห็นผีนะครับอาจารย์หรือว่าการการที่คนคนเราสามารถที่จะสื่อได้กับ เรื่องของวิญญาณหรือว่าเรื่อง ที่ที่ที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไงครับอาจารย์
อ่า คือผีเนี่ยไม่ใช่ศัพท์ของพระเจ้านะไอ้ของเราอะไรก็เรียกว่าผีนะเออาก็เรียกผีไปหมดเลยแต่พระเจ้าจะชี้ไปเลยว่าเปรตวิสัยยักษ์เทวดาเทวดาชั้นไหนพระเจ้าจะชี้ไปเลยมีชื่อหมดเพราะพระเจ้าคือสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องนะแต่เราไม่รู้เราเห็นตะกุ่มตะกุ่มผีนะ นะอย่างเงี้ยเพราะนั้นผีเนี่ยไม่มีตัดไปก่อนแต่ภพต่างๆเนี่ยมีสัตว์ทั้งหลายที่เวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏเนี่ยมีเปรตวิสัยเนี่ยมีสัตว์นรกเนี่ยมีนะเดรัจฉานเนี่ยมีนาคเนี่ยมีนาคเนี่ยพระเจ้าจัดเป็นเดรัจฉานนะอ่า เทวดาอยู่ตามต้นไม้มีไหมเราเรียกอะไรเราไปเรียกรุกขเทวดาใช่ไหมพระเจ้าเรียกคนธรรพ์ พระเจ้าเรียกคนธรรพ์นับเนื่องในหมู่เทวดาอาศัยอยู่ในต้นไม้นะต้นไม้แบบไหนเราก็บอกต้นไม้ใหญ่ๆเนาะอ่าถูกสอนกันมาอย่างนั้นแต่พระเจ้าบอกจะอยู่ในต้นไม้ที่มีกลิ่นกลิ่นที่รากกลิ่นที่ใบกลิ่นที่แก่นแก่นกลิ่นที่ดอกอย่างนี้จะมีเทวดาอาศัยอยู่อยู่ในภพภูมิยมไปอ่านได้นะเป็นพุทธวจนะทั้งนั้นนะ เนี่ยเราจะได้ทราบความจริงเหล่านี้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเป็นยังไงเปรตวิสัยหน้าตาเป็นยังไงพระเจ้าบอกเป็นชิ้นเนื้อที่ลอยไปในอากาศเป็นโครงกระดูกที่ลอยไปในอากาศนะอ่ามีหลายแบบหลายกลุ่มมากนะดังนั้นใครที่จะไปสร้างหนังสร้างอะไรต้องมาข้อมูลจากตรงนี้นะ <laughs> มันจะได้ติดตรงไงนะลูกหลานเราจะได้จำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
กราบนมัสการค่ะ
อือฮึ
คือเมื่อคืนนี้นะคะ หนูก็นอนอยู่บ้าน ก็นั่งดูรายการคนอวดผี แล้วก็มีช่วงหนึ่งใช่ไหมคะเขาก็มาเล่าว่าเขาเจอวิญญาณในรถป้ายแดง หลังจากเล่ากันอยู่สักพักหนึ่งริวจิตสัมผัสเขาก็ออกมา
อ๋อ
บอกว่าวิญญาณที่เห็นนั้นน่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวร
อือฮึ
หนูเลยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่าเจ้ากรรมนายเวรมีไหมคะ แล้วถ้ามีเนี่ยเราจะทำยังไง
อือฮึ
ในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้ สอนให้เรากรวดน้ำนะคะ
อ่าฮะเจ้ากรรมนายเวรโยมไปหาศัพท์นี้ก็ไม่มีในคำสอนพระศาสดานะ พระเจ้าจะบัญญัติผู้ผูกเวรผู้จองเวรผู้นั้นก็คือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นเองพวกเราทั้งหลายเนี่ยคือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัวพระเจ้าเองก็เป็นสัตว์ทุกสิ่งที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยเรียกว่าสัตว์หมดเพราะว่ายังมีอวิชชาแต่ถ้าใครพ้นจากอวิชชาแล้วหรือว่าบุคคลที่สามารถหลุดถอนออกจากสังสารวัฏได้ด้วยตนเองก็จะถูกเรียกว่าโพธิสัตว์เช่นพระพุทธเจ้าอย่างนี้อ่านั้นที่เราเคยบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดลองไปถามริวสิว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมริวบอกว่าใช่ถ้าใช่เป็นโมฆะบุรุษทันทีเลยริวยังไม่รู้จักคำพระพุทธเจ้านะยังบัญญัติเรื่องกรรมผิดเลยใช่ไหมอ่ากรรมคืออะไรไปบอกว่ากรรมไม่เจตนาเธอทำอย่างนี้เพราะกรรมไม่เจตนาอันนี้อันนี้กรรมไม่เจตนาไม่มีโยมเพราะพระเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะเนี่ยโยมต้องเคลียร์กันใหม่เลยเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าโยมไม่ได้ใช้พุทธวจนะโยมไม่มีทางตอบเรื่องกรรมได้เลยและคนพูดเรื่องกรรมจะสับสนงงกันไปงงกันมานะโยมไปถามพระพระก็ตอบกันไม่ค่อยได้ตัวพระเองก็ตอบงงเหมือนกันนะเรื่องกรรมเป็นเรื่องที่ยาก นะ กรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบจะมีหกอย่างพระเจ้าบอกหนึ่งเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมดังนั้นถ้าโยมถอยรถไปทับลูกหมาตายเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเสียใจไม่มีกรรมนะเพราะไม่มีเจตนาสองอะไรเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะนิทานะสัมภวะแห่งกรรมนะสัพผัสสะหรือสัมผัสสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะเป็นเหตุเกิดของกรรมวันนี้ตั้งแต่ตื่นเช้ามาถึงนั่งตอนนี้นับกรรมไหวไหมผัสสะกี่ครั้งนะตาเห็นจมูกได้กลิ่นหูได้ยินแล้วใครมันจะไปสแกนกรรมได้ไหมไอ้พวกสแกนกรรมนี่หมดเลยจบเลยพอเรารู้ว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะโอ้โหใครมันจะไปนั่งนับกรรมไหววะเนี่ยนะเอาแค่วันเดียวมันยังนั่งนับไม่ไหวเลยเหมือนโยมนั่งเม็ดนับเม็ดฝนในท้องมหาสมุทรเนี่ยโอ้โหใครจะไปนั่งนับได้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไปได้ยินเดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวสัมผัสกรรมเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลยผู้เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้เรื่องนี้พระองค์บอกเลยไม่มีใครรู้หรอกนะดังนั้นมันมั่วกันทั้งนั้นมันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ตรงกับพระเจ้าอาจจะใช่ตามความเห็นเขาใช่แต่ไม่ตรงความเห็นพระพุทธเจ้า นะถึงบอกว่าใครรู้จริงเรื่องกรรมพุทธเจ้าบอกพระองค์รู้อย่างที่สามพระองค์สอนเรื่องเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในเทวโลกมนุษย์โลกนะอ่าเดรัจฉานเปรตวิสัยสัตว์นรกมีนะ ความดับของกรรมเรียกกรรมนิโรธมีเพราะความดับแห่งผัสสะอย่างที่สามวิบากของกรรมมีสามระดับวิบากนี้เรื่องยากนิดหนึ่งวิบากนี้มันจะเป็นสองส่วนส่วนที่ว่าคนนี้ฆ่าอันนี้มาแล้วจะได้อันนี้อันนี้เรื่องนี้ผู้เจ้าบอกอย่าไปคิดเป็นอจินไตยอจินไตยจะมีสี่อย่างวิสัยของผู้เจ้าวิสัยผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกนี่อย่าไปคิดเดี๋ยวจะเป็นบ้ามีส่วนแห่งความวิปลาสนะแต่วิบากของกรรมที่ผู้เจ้าให้สนใจคือวิบากในระดับของเวลาวิบากในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันในอุปปัชชะเวลาถัดมาและอปรปริยายะเวลาถัดมาอีกสามอย่างนี่คือวิบากของกรรมที่เราควรทราบดังนั้นถ้าเราต้องการจะ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นในปัจจุบันเนี่ยพระองค์บอกว่าต้องสร้างวิบากกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันอะไรคือกรรมที่ทำแล้วจะส่งผลในปัจจุบันนะการทำสมาธิแปดระดับไม่มีใครทราบเรื่องนี้นะ สมาธิแปดระดับขั้นใดก็ได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานขึ้นไปโยมลองนั่งทำเลยชีวิตโยมจะเปลี่ยนนะยศตำแหน่งมาเองเงินทองทรัพย์สินได้มาเองเหตุในการได้ตามความปรารถนาผู้เจ้า บอกไว้แล้วอยู่ในภพภูมิทำห้าอย่างศรัทธาผู้เจ้ามีศีลดีสั่งสมสุตตะอ่านคำผู้เจ้าให้มากศึกษาให้มากมีจาคะมีปัญญาห้าอย่างนี้ปรารถนาอะไรได้หมดนี่คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องหรือทำสมาธิแปดระดับนี้เป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันกรรมอื่นรอไปก่อนเนี่ยนี่คือใครรู้จริงนะถึงว่าเราต้องศึกษาพุทธวจนะเนี่ยหนังสือแก้กรรมในฮิตมากนะโยมนะแต่มันเป็นข้อมูลผิดนะต้องบอกเลยว่าข้อมูลมันผิดเช็คได้เลยแต่ละบรรทัดเนี่ยมันจะขัดกับคำพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลานะมันเป็นอย่างนี้นะนั้นอยากชี้ในสิ่งที่ถูกต้องและอาตมาไม่ได้ชี้มาที่ตัวอาตมาอาตมาชี้ไปที่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าอาตมาเป็นอีกสายหนึ่งมาอีกแล้วอาจารย์คริสอีกสายหนึ่งแล้วนะไม่ใช่คนละเรื่องนะสายนิกายไม่มีโยมนะอ่าพุทธวจนะคำของตถาคตที่ออกจากปากตถาคตเท่านั้นคือความถูกต้องในพุทธศาสนานะ และอย่างที่หกสุดท้ายของกรรมก็คือวิธีในการดับกรรมกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาคืออะไรมรรคมีองค์แปดวิธีเดียวนี่คือหกเรื่องที่พระเจ้าต้องการให้เรารู้เรื่องของกรรมนะสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม นะไม่ได้เป็นไปตามการบนบานศาลกล่าวการอ้อนวอนขอพระเจ้าบอกว่าถ้าการอ้อนวอนมันสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้โยมอ้อนวอนเป็นหมดนะใช่ไหมอ่างั้นก็รวยกันทั้งประเทศ <laughs> ไม่มีใครจนนะพระเจ้าคัดค้านคำของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไอ้ลัทธิพวกนี้มันมีตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลนะว่าอ้อนวอนสำเร็จเนี่ยพระเจ้าบอกไม่จริงนะถ้าอ้อนวอนสำเร็จใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไร รวยกันหมดสิ กรรมพระเจ้าบอกกรรมไอ้พวกพราหมณ์เองมันก็ยังนั่งเถียงกันเลยวาเสฏฐะบอกว่าอาจารย์ของตัวเองบอกว่าเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมภารทวาชะบอกเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดพระสูตรนี้ดีมากโยมไปนั่งอ่านโอ้โหพระเจ้าจะไล่เรียงมาเลยตั้งแต่เรื่องพืชเนี่ยมันเขาเรียกพืชอันนี้เพราะอะไรอะไรพวกเถาวัลย์พวกต้นไม้ยืนต้นอะไรเนี่ยไล่ตั้งแต่มนุษย์ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมาจนถึงมนุษย์นะอ่าเพราะฉะนั้นมนุษย์เขาไม่ได้เรียกตามชาติกำเนิดนะอ่า ตกลงแล้วพระเจ้าบอกเป็นพราหมณ์เพราะกรรมคนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพระราชาก็เพราะกรรมนะอ่าเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรม ดังนั้นแล้วกรรมคืออะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารพระองค์บอกกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนามีกรรมแล้ว ยางในพืชทำให้พืชโตขึ้น นะดังนั้นการงอกขึ้นมาเนี่ยของเมล็ดพืชเนี่ยอาศัยผืนนาแล้วก็เผ่าพันธุ์เดิมคือตัวเมล็ดสองอย่างตัวเมล็ดเผ่าพันธุ์เดิมเรียกว่าปุราณกรรมกรรมเก่านะไอ้ตัวผืนนาใหม่เรียกนวกรรมกรรมใหม่นี่ดังนั้นร่างกายของเราเนี่ยเป็นกรรมเก่าจิตเดิมเนี่ยเกาะอารมณ์ใดได้อัตภาพตรงนี้ขึ้นมานะส่วนกรรมใหม่ต่อไปคือผัสสะณปัจจุบันเป็นตัวสร้างกรรมใหม่ให้เรานะนี่คือความถูกต้องในเรื่องของกรรม นะอาจจะลึกนิดหนึ่งนะอ่าแล้วก็อีกอย่างที่เราควรทราบคือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลถ้าชาวพุทธเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลการบนบานศาลกล่าวจะหมดไปจากประเทศไทยเพราะเขาจะไม่คิดว่าโอ้พระพุทธรูปองค์นี้นี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะสงสัยเนี่ยจะโดนบันดาลอะไรได้จะหมดราคาไปทันทีนะอ่าเพราะว่าเพราะเพื่อรูปอิฐหินปูนทรายโดนบันดาลอะไรไม่ได้นะทุบก็แตกนะระเบิดก็พังนะทำอะไรไม่ได้เยอะนะกรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลนี่อย่างที่สองมิจฉาทิฏฐิอย่างที่สามเขาจะไปคิดว่ากรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นมิจฉาทิฏฐิอย่างที่สี่คิดว่ากรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นนี้พระโสดาบันจะต้องละได้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดนะนั้นเอาแค่อย่างแรกเนี่ยโยมเคลียร์ความเห็นตัวเองให้ได้ว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลนะพวกเทพเทิบอะไรเนี่ยหมดราคาไปเลยนะเพราะว่าไม่ใช่ละนะไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวกลับมาสร้างความดีทางกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีของพุทธเจ้าคืออะไรถ้าโยมเชื่อสมณธรรมเราอื่นโยมก็บอกอ๋อต้องตัวเลขดีๆเก้านาฬิกาเก้านาทีพอดีเลยน่าใช่ไหมออกรถก็ต้องมี เบอร์ดีๆต้องมีเวลาต้องมาเจิมต้องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนี่ความเห็นสมณพราหมณ์เราอื่นเลิกดีนี่พระเจ้าบอกยังไงขณะใดที่เธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีถ้าประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวันกลางวันนั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีนี่ฤกษ์ของพระเจ้าก็มีต่างคนต่างบัญญัติฤกษ์ดีอ่ะหมอดูก็บัญญัติฤกษ์ดีเป็นอย่างนี้พระเจ้าก็บัญญัติเอาสิใครจริงอ่ะนี่แหละนี่คือสัจจะความจริงที่เราต้องทราบไงเราจะได้ได้สิ่งที่ถูกต้องนะได้สัจจะความจริงไปจากความรู้ของสัพพัญญูนะ เรื่องกรรมมีเยอะ นะรายละเอียดมีเยอะลองไปเข้าไปในเว็บไซต์วัดนาป่าพงนะโยมจะได้ข้อมูลทุกอย่าง เทวดาไหว้ใครโยมพวกเราไหว้เทวดากันเต็มเลย โยมทราบไหมเทวดาไหว้ใคร เทวดาไหว้มนุษย์ผู้มีศีลนะเทวดาไหว้หลายอย่างอาตมาจะอ่านพุทธวจนะให้โยมดู นะ พระเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลายข้อมูลจากฉบับสยามรัฐอีกเหมือนกันนะ ท้าวสักกะเทวราชจะไปชมสวนสั่งมาตลีเทพบุตรเตรียมรถม้าเทียมรถพันตัวนะเทียมม้าพันตัว เสร็จแล้วมาตลีก็บอก เตรียมพร้อมแล้วนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลทราบว่าท้าวสักกะจอมเทพขณะเสด็จลงจากเวชยันตปราสาททรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมากไหว้ไปทุกทิศเลย มาตลีเทพบุตรก็สงสัยเพราะอินไหว้ใครอีกนะ <laughs> ใหญ่ที่สุดแล้วไหว้ใครอีกนะก็เลยถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใครท้าวสักกะตอบว่าพราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศ นอบน้อมท่านผู้ใดซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลนะมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลผู้บวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าคฤหัสถ์เหล่าใดเป็นผู้ทำบุญมีศีล เป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมดูก่อนมาตลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้น ไม่ต้องเที่ยวไปวิ่งไหว้ใครนะโยมเทวดาจะไหว้เราถ้าโยมแค่มีศีลนั่งสมาธิบ่อยๆมีจิตตั้งมั่นบ่อยๆนะเทวดาเราเป็นที่เคารพของเทวดานะจอมแห่งเทวดาด้วยมาตลีเทพบุตรก็เลยบอกว่านะ <coughs> ได้ยินว่าพระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกทีเดียวเมื่อพระองค์นอบน้อมบุคคลเหล่าใดข้าพระองค์ก็ขอถึงการนอบน้อมบุคคลเหล่านั้นบ้างลูกน้องก็ขอไหว้บ้างเห็นไหม โยมไม่ต้องไปปรารถนาจะเป็นเทวดาเพราะเวลาเทวดาเขาจะตายเขาปรารถนาเป็นอะไรเป็นมนุษย์อืม เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์เวลาเทวดาจะตายมีอาการอะไรบ้างนะผิวพรรณเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์เศร้าหมองเหงื่อออกจากรักแร้นะพุทธเจ้าจะอธิบายให้กับภิกษุทั้งหลายไว้นะเขาจะไม่ยินดีในที่นั่งอันเป็นทิพย์ของตนเทวดาจะรู้แล้วตัวเองใกล้จะตาย และเทวดาคนอื่นก็จะมาอวยพรเหมือนเราเห็นคนใกล้จะตายญาติพี่น้องเราเราก็ไปอวยพรไปสู่สุคตินะไปอะไรนะเหมือนกันเทวดาก็จะมาอวยพรบอกขอให้ท่านไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ตนเองได้แล้วด้วยดีจนตลอดชีพนะ ภิกษุก็เลยถามผู้เจ้าว่าแล้วอะไรเป็นสุคติของเทวดาอีกพระตถาคตบอกว่าความเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นสุคติของเทวดา เห็นไหมก็กลายเป็นว่าเทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์นะแล้วอะไรเป็นการได้ลาภของเทวดาผู้เจ้าบอกว่าการที่เทวดาเมื่อตายแล้วมาเป็นมนุษย์นั้นและขณะมนุษย์นั้นได้มามีศรัทธาในคำสอนของศาสดาที่ประกาศไว้ดีแล้วนั่นเรียกว่าเป็นการได้ลาภนะแล้วอะไรเป็นการตั้งมั่นในลาภที่ได้แล้วด้วยดีจนตลอดชีพผู้เจ้าบอกว่าการที่เราเนี่ยมีศรัทธาในคำสอนของตถาคตประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีโดยที่สมณะคือนักบวชใดๆเทพใดๆมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจชักนำไปทางอื่นได้นั่นเป็นการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้แล้วนะซึ่งพวกเราก็อาจจะเคยเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มาจุตินะตายลงมานะถ้าเราหนึ่งตอนนี้เราได้เป็นมนุษย์เราได้แล้วนะได้สุคติแล้วอย่างที่สองโยมมีศรัทธาตั้งมั่นในคำสอนของตถาคตไหมนี่เป็นการได้ลาภและศรัทธานั้นเนี่ยนะตั้งมั่นด้วยดีหรือเปล่าหรือถูกดึงศรัทธาไปได้มีใครดึงศรัทธาโยมออกไปจากคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ไหมถ้าดึงไม่ได้นี่คือพรสามประการที่โยมได้รับอย่างสมบูรณ์นะแค่นั้นเอง นะเราจะได้ไม่ไหว้สเปสปะกันไปเนาะ
พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ